สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็ฝนตกเลยค่ะ วันที่สามกรกฎาคมหกสาม พากันไปหาหน่อไม้ กิมซุงมาแกงเที่ยง หน่อใหญ่ กำลังออก ฝนตกหึมๆหลายมันจะออก จะป่ง ในนอกสันรุ่นนี้ เพิ่นว่าเอาเอาขี้เถ้ามาใส่แล้วเดี๋ยวเอาถุงดำครอบ มันจะเป็นหน่อไม้หวานเอาไปผัดว่าซั่น
เออมันรูดำเนาะ
ค่ะ
หน่อกระดำ
บ่อันถ้าแม่นว่าจะให้มันหวานค่ะ เอาดุงถุงดำมาครอบแล้วเดี๋ยวเอาขี้เถ้าใส่ มันจะเป็นหน่อไม้หวาน หวานกิมซุงเอาไปผัดได้ สามารถไปผัดได้ สีหนอพอเนาะ
โอ้ย
<laughs> เตรียมปอก เตรียมปอกกันนะคะ เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว สับสับสับปอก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  ถ้ามันสูงฮอตฮอตฮอตกอเทิงนี่มันจะแดง ถ้ามันอยู่ต่ำๆมันจะดำ
อืมกลิ่นหอมคือมันสิหวานนี่แหละ
เออ ต้มบ่ต้องโดนเลยบ่ต้องต้มโดน
ต้มต้มลูกต้มพ่ออันนี้แล้วก็ปรุงเลยแม่นบ่
แม่น
แล้วมันจืดแฮง
มันจืดแห้งมันสิ มันสิ
บ่แซ่บ
มันสิ เออ มันจืดแห้งมันสิบ่แซ่บ
ที่จริงย่องย่องยานางแกงเลยบ่ได้บ่
หือ
โพด
บ่
ขมโพดติ
เบิ่งดูนี่ยุงกิน
เออ
ไปปลาน้ำใหม่มันกิน
ว่าสิไปหาป้าติมาหาไกลๆติ
อืมฝนตกมันจืดเอา
ฝนตกมันจืดเนาะ
เบิ่งก่อนมื้ออื่นเนาะ
มันเปียกเนาะ ออกมาซะสิบ่เปียกว่าออกมาแต่ป่าไผ่
โอ้ยสิเหลือ
<laughs> ฝนตกหลัด เฮาบ่ได้
ซีนอเหลือกินพุ่น
เฮาบ่ได้ไปติ
เต็มหม้อพุ่นซีนอ
ยุงกัดขนาดนี้ ขนาดบ่ได้เข้าป่า ชวนเข้าป่า
อยู่บ้านแห้งหลายยุงค่ะ
ฝนเนาะฝนตกมันก็ออกมาบ่ ยุงเยอะแยะไปหมดเลย
ไอ้มือจักจักมันจังอ่อน
ฝีมือฝีมือจักอ่อนติ
มือจัก แม่เอาตัวนี้บ่แม่คมคม
มือจัก มือจัก
มันจังคม
ฝีมือจักอ่อน
มืออาชีพ
มืออาชีพติ
เออ
จักหน่อไม้ส้มกะ ได้การติ จักแกงจัก
คมอยู่บ่
ต้มจัก
โอ้ยไม่ใช่ไหม ไทยนี่ที่ไปเก็บยอดมะอือได้บ่ อาจารย์เอาขอยอดมะอือเลยเด้อ
มัน มันมัน มันบ่มีผสมบ่เรามีเกสรผสมบ่มันจั่งบ่เป็นหมากมันห่วงหั้นนะ
เออมันบ่สมมันบ่มีดอกฟางมัน
บ่มีดอกพาง มันก็เลยบ่เป็นหมาก
บ่อือบ่มีดอกฟางจั่งซั้นแหละ โป่งออกมาเพดอกหมากโลด
บัดนี้มันก็เลยหล่นห่วงเลยบัดนี้
อือโรยเบิดแหละ
มือจักติ <laughs> มือจัก มือจักหน่อไม้ ได้หลายเติบแล้วหั้นเนาะ
เอ้ยได้หลายผู้จักบัดนี้
<laughs> เฮ็ดปลาแดกก็ก็แซ่บเดะคั้นส้มก็แซ่บ มืออันนี้ ฝีมืออันนี้ติ ฝีมือจักหน่อไม้นี่ เอ็ดส้มเอ็ดปลาแดก ส้มปลาคั้นส้มผัก แกงหน่อไม้
เก็บข้างบ้าน
เก็บข้างบ้านมาเออ ข้างบ้านเก็บผักว่างามน่ะ ข้างบ้านก็ดี ข้างบ้านก็สวย เป็นสวนข้างบ้านเลย หน่อไม้ก็ข้างบ้าน
<laughs>
ผักทองผักมะอึก็ข้างบ้าน <laughs> ยานางก็ข้างบ้านเพราะยานางอันเอาหมองนั้นบ่
อย่านางอีกที
นี่ไปไปทายข้างบ้าน
ข้างบ้านยานางกัน ข้างบ้านยานางกัน
เอาของอีเตียวหั่นดิ
อันก็ข้างบ้านติ
อืมมันจะเป็นอย่างง่อยๆมันอ่อน
ข้างบ้าน มันอ่อนติ
อืมเอาคอก็อัน ขยะอันปัดขยะนะมีขอก็กองให้บักจุกให้ไปกองเอา ใบห้าวอย่างห้าวอย่างนี่
สิอ่อนไปควาย
มีแต่ผักข้างบ้านติผักอีตูก็ข้างบ้าน นี่ผักอีตูเบิ่งผักอีตูข้างบ้านก็แนวแนวแกงนะอยู่ในอยู่ในไกลหม้อเบิดติอันนี้ก็ข้างบ้านอันผักอีตูก็โหระพาเนาะข้างบ้าน
มีโคกคุณภาพก็มี
มีครบมะเขือดิบก็ข้างบ้านโอ้มื้อนี้มีแต่กินข้างบ้านนะมื้อนี้ค่ะมีแต่แนวข้างบ้านเลยมื้อนี้มะเขือเพชรดิบแกงใส่หน่อไม้ก็ข้างบ้าน
มาใหม่อยู่ข้างกลางมาใหม่อยู่ข้างบ้าน
ต่อไปจะไปเก็บยานางข้างบ้านได้บัดนี้
อืม
มีแต่แนวข้างบ้านเลย
แต่นอเดียวมันก็ยังพอแกงอยู่
หน่อเดียวก็พอแกงแล้วติหน่อเดียวบ่นะ
อืม อืมนี่ดิยังพอได้เบิดได้นี่ดิบ้องมานี่ดิยังเบิดนี่
เออ เจ๊ โอ้ยได้หลายเนาะหน่อหนึ่งเนาะ
แม่นเบิดได้นี่
ข้างบ้านอันนี้ก็ดีหน่อไม้ข้างบ้านอันนี้
อืม
<laughs> ฝนตกไปใส่บ่ได้เนาะว่าสิไปหาหน่อไม้มื้อเช้านี่สองผัวเมียน่ะเพิ่นพากันชวนไปบ่ซั่นชวนข้อยไปนำนะไปถ่ายคลิปเพิ่นว่าหาหน่อไม้เพิ่นว่าเพราะวันนี้ฝนตกแล้วบ่ได้ไปซั่นมันสิเปียกว่าซั่น
อืม
เอาอยู่นี่มันแก่
ฮะ ไส
ข้างบ้าน
ยานางก็ข้างบ้านผักมะอึก็ข้างบ้านหน่อไม้ก็ข้างบ้านรั้วกินได้อันนี้ผักข้างบ้านยานางใบยานาง
ปลูกเองสิ
ปลูกเองมีแต่ข้างบ้านแกงหน่อไม้เอาเอาเอาใบอันนี้ไปน้ำอยู่บ่เอาไปกินกับอยู่บ่ใบอันนี้
แกงหน่อไม้เลียงหน่อไม้ ไปในกินกลับได้ปะ
ชะชะพูชะพูกินได้ค่ะเลย
ไปอีเลิศเอาก็เอาเลย
ผักอีเลิศเลยงามแท้โห
โอ้ยาน่าก็งามเลยพุ่น
ยานางกันงามใบใหญ่ๆ
ยองเขียว
ยองเขียวเหนียว
เหนียวเหนียวเลยข้นๆจังแซ่บแกงหน่อไม้
อืม ผักข้างบ้าน
หน่อไม้
หน่อไม้หน่อไม้ข้างบ้านนั่นแหละ ไม้กิมซุงหั่นแหละ อันมีแต่แนวหาข้างบ้านน่ะวะ หาผักข้างบ้านหน่อไม้ก็ข้างบ้าน ผักทั้งหลายอยู่ข้างบ้าน ฝนบ่ตกแล้วเอาเข้าข้างบ้านนี่แหละ เออ แต่แนวอยู่ข้างบ้านเนี่ย จะเอาใบอันใบ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อนว่ามื้ออื่นฝนบ่ตกสิไปหาอยู่
ไปหาอยู่ป่าติ
หามานึ่งไว้
มื้ออื่นไปหาหน่อไม้เป็นหน่อไม้อัดเป็นหยัง
นั่นแหละ ฝนบ่ตก
อืม
สิไป
นี่ใบผักอีเลิศ ผักนางเลิศ ใบชะพู
ใบใหญ่ใหญ่
ใบใหญ่ขนาดนะเอาไปกินกับอัน
พู้นล่ะ
ตำมะม่วงเนาะ อันนี้เอาไปกินกับแกงหน่อไม้ก็ได้คือกัน ถ้าแม่นเอาอัน เอาอัน ดอก ดอกข่าผัดหื้นพุ่นหั้นนะ อันนี้มันก็สิเผ็ดอยู่ อันใด บ่มี
ได้มีหน่อยๆ
มีหน่อยๆมีหน่อยๆ อ่าอันนี้ผักข้างบ้าน
สไลด์ผักไซ
เอามะระขี้นกว่าซั่น
เออ
ผักสะไลผักไซ อันนี้ออมใส่
กบเขียด
กบเขียด
เอียน
เอียน ออมใส่เอียนอันนี้ก็ผักข้างบ้าน ผักข้างรั้วผักริมรั้ว ไอเติบ
อืม
กินเบิดคุ้มเลย
กินเบิดคุ้ม
<laughs> มันหลาย
แกงแล้วเอิ้นเขาบ่ยาผูกเป้าโลดมา ยายทองพู้น
เบิดคุ้มเลยติ
อืม
สามหน่อแล้วเนาะ
หน่อไม้สามหน่อ
ผักผักสวนครัวรั้วกินได้ติ
อืม
อยู่ข้างรั้วทั้งนั้นเลยผัก
บ่ได้มีปุ๋ยหยังบ่มีเคมีบ่มีสารเคมี
บ่มีบ่มีสารเคมีบ่มีหยังเลย ผักสดๆล้วนๆ
มีแต่ยอดมาอ้อยต้อยได้นี่
อ่ายอด แต่ยอดเลยติ
อืม
หลายฮะ อ่อนพร้อมบ่
อืม
เอาลวกเลยติ จะแม่นหลาย
บ่ายมึงหันเช้ามึงหัน
ทั้งหลายทั้งอ่อนเลยติ
เช้ามึงหัน อืมพุ่นน่ะ
<laughs> อ่อนขนาดเลย
เปียกเปียก
<laughs>
ปิ่นน้ำเนาะหน่อไม้อันนี้
เออ
น้ำหลาย
เอาเป็ดหน่อไม้ส้มหั่นคักเด้
แต่มันน่ะขาวแต่มันน่ะอ่อน
ขาวจั๊วะเลยแหละหน่อไม้ส้ม
อืม จักก็ง่ายๆพ่อย
อืม สามหน่อได้นี่
อืม
สวดพระตกเลยพอดี หลายขนาดได้หลาย เอาไปต้มบัดนี้
เออ
ต้มจักหน่อยบ่ต้องต้มหลายบ่ต้องต้มโดน ต้มจักหน่อยก็แกงหั้นนะ เพราะว่ามันมันบ่ขมปานใดถ้าต้มต้มหลายมันจะจืดเกินไป มันสิบ่คัก
มันมันหวานเนี่ยค่ะหน่อไม้อันนี้ค่ะ
แม่น
เออ
ต้มหน่อยเดียว
เครื่องฝัก
เครื่องแกง ครบแล้ว
เกิน
มีครบแล้ว มีครบ เห็ดเข็ม
<laughs> มันบ่เต็มหม้อใหญ่บ่
เห็ด เห็ดขาว เห็ด เห็ดกระแตนค่ะเอิ้นนะเห็ดหูหนูนะ
อืมเออเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเห็ดเข็ม
ผักมะอึ ผักมะบวบ
อืมอึ
มะอึหาทั้งทั้งผักทั้งทั้งหมาก
อืม
ผักสะแงะผักอีตูผักนางตู
อืม
เครื่องใส่เครื่องใส่แกงนะคะนี่ แกงหน่อไม้ เตรียมเครื่องแกงเลยค่ะเรียบร้อย
ขาวผักอย่างนี้ เห็ดนี่
ยานางหายองแล้วแม่นบ่
เห็ดเข็มเอ
กำลังยองยานางว่าซั่น
อย่องแล้วแล้วแล้ว ย่องแล้ว
<laughs> ยองยานางก็แล้วแล้วเตรียมตัวแกงว่านี้ติ
เออ
ย่อยานาง
ยองยานาง <laughs>
พระเจ้าเข้าใจภาษาย่อยานาง
เขาจะ เขาจะเอิ้นว่าหยัง
เขาก็เว้าคือกัน
ยี่ยานางบ่หรือว่าปั้นยานางเฮาลางคนก็ตำลางคนก็ปั้นลางคนก็ยี่เอานะ
ค้านยานาง
คั้นเอาติ คั้นเอาอะ
เออ
คั้นยานาง <laughs>
ถ่ายบนนี้
แม่น เครื่องเครื่องเครื่องอุปกรณ์ทั้งหลายที่จะใส่แกงหน่อไม้
อืม
<laughs> เตรียมพร้อม
มีอย่างแน่
ผักสะแงะผักอีตู ผักบวบหั่นผักมะอึหั่นมีทั้งยอดมีทั้งหมากมีทั้งอันนั้นบวบ
อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้
จาก เฮ็ดหยัง
จะเห็ด
เฮ็ดหยังอ่ะ
<laughs> จะเฮ็ดหยังบาดมาแกงเสย
เออมันอยู่นำไสล่ะ
อยู่นครนี่แหละ
เพื่อเอ็ดขายมา
โอ้
เป็นแพ็ค
เป็นแพ็คค่ะบ่เป็นถุงค่ะบ่
อันนี้เฮ็ดหยังอันนี้
โอ้เห็ดช้าง
อันนี้ฮะ
อืม
คือมีแต่ตีนมาซะดอกไม่ซื้อ
เห็ดขาช้าง
บ่มีดอก
มันใหญ่เด้มันใหญ่เด้ ฮะ เห็ดขาช้าง เห็ดเข็ม เห็ดอันนี้เห็ดเห็ดกระแตนนะคะเอิ้นเนาะ
เฮ็ดกะเฮ็ดกะแตน เฮ็ดหูหนู
อืม เห็ดกระแตนหูหนู อุปกรณ์ ครบ
มันเน่าได้นี่
ฮะมันอยู่อันนี้ที่เขาเจ้าแพ็คอันเป็นถุงเป็นถุงไว้ค่ะบ่
ถุงหนึ่งมันมีครบทุกอย่างเลย
มีครบทุกอย่างเลยสิ รวดเร็วทันใจเนาะหน่อไม้ก็ข้าง ข้างรั้ว
พดแล้วบ่
ผัก
ยัง ก็ขึ้นหลายแท้
ผักใบยะนางก็ข้างรั้วผักมะอือก็ข้างรั้วติ
ปิดฝาปิดรถ
พริกก็ข้างข้างรั้ว
อืม
มีแต่แนวข้างรั้วผักสวนครัวรั้วกินได้
ผักสวนครัวรั้วกินได้ ปลูกข้างหัวเลย
ปลูกข้างรั้วเบิดติ
บ่พออยากหาเอาเรื่องอื่นเรื่องอื่นมี เฮือนหนึ่งมีอย่างหนึ่งเฮือนหนึ่งมีอย่างหนึ่ง
เออเอามารวมกันติ เฮือนหนึ่งมีอันหนึ่งเฮือนหนึ่งมีอันหนึ่งเฮือนหนึ่งมีหน่อไม้เฮือนหนึ่งมียานางเฮือนหนึ่งมีอัน มีหมักเพชรมีผักอีตู่
บัดแกงใส่หมกเผ็ดหล่อนำนี่เด้อ
เตรียมแกงละ
มีอยู่แต่เขียว
อืม
อันนี้คือตำข้าวเบื่อแล้ว เป็นอย่างอื่นข้าวเบื่อ ข้าวแช่
ข้าวเหนียวแช่น้ำ
ข้าวเหนียวแช่น้ำ
แล้วก็เอาน้ำยานางใส่มันจั่ง
น้ำยานาง
บ่เป็นก้อนเวลาเอาใส่น้ำเดือด
เออ น้ำยานางใส่ โอ้ทางนั้นคือผลแล้วทางนั้น ต้องปลาแดกอยู่ดิต้มน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกน้ำยานาง
น้ำยานางน้ำปลาแดก
ลูกโดดมีเพียบ
ลูกโดดใส่ละ
นี่
เพียบ
ลูกโดด
ลูกโดดโอ้ ใส่ลงไปเลยลูกโดด <laughs> มีเพียบดิ
ลูกโดดบ่ต้องเด็ดฟันมันจั่งเบิ่งออก
จังเบิ่งออกบ่
ว่าเป็นบักพริกบ่แม่นตอนหน่อไม้
ใส่เลยติ อ่า
นี่ใส่ลงไป ผู้มักเพิ่นมักเผ็ด
ผู้ใดมักเผ็ดจัดการเลย
อืม
กดบอกบอก อ่ะข้าวเบื่อใส่ ข้าวแช่ ข้าวแช่ใส่น้ำยานางมันก็บ่เป็นก้อนแล้วนะตีแล้วนะ ตีตีแล้วให้มันเป็นก้อน โอ้ โคตรขนาดเลยโคตรปอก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  โคตรปอกปอก
แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก
เอามือแผล
อยู่ไหนเพิ่นแล้วบ่
อยู่ไปเบิ่งดูอยู่ในอะตัวใหญ่น่ะ เอาเราเอาผักที่มันสุกซ่าลงก่อน
สุกสะ
มะอึ
มาอือ
กับมะบวบ
มาอือกับมักบวบ ที่มันสุกสาเนี่ยที่
จ้ะ เห็ด
เห็ดหูหนู
หูหนู เห็ดอีตันบ้านเราฮ้อง
มาอีแตน
อืมเห็ดอีตันภาษาลาวอะบ้านคำเต่าเห็ดอีตันเด้
เห็ดอีแตนบ่
เออ อันนี้เห็ดนางฟ้า
นางฟ้า นางฟ้าบ่
อืม นางฟ้านางลมเห็ดขาว
อันนี้อันนี้มันหยังตัวนี้
เห็ดขาว
เห็ดช้างบ่นี่
อันนี้จักเห็ดหยังคนฮ้องเห็ดเห็ดสามอย่างมันมีเห็ดอันนี้เห็ดเห็ดคือเห็ดญี่ปุ่นบ่
เห็ดสามอย่าง
เนี่ยขาวๆนี่
ขาวๆน้อยๆหน่อยติ
อันนี้ดอกใหญ่ได้เพิ่นหันตัดมาจั่งซี้
หืมหืมบ่
อันนี้ดอกใหญ่ดอกใหญ่ๆเพิ่นหันตัดมา
อืมใส่
บางๆ
เออ
มีเห็ดหลายอย่าง อันนี้เห็ดเข็มทอง
เข็มทอง
เห็ดเข็มทองนี่เอาลงทีหลังหมู่ก็ได้ ซุมนี้ซุมเห็ดสุกยาก เข็มทองค่ะเอาลงพร้อมหมู่มันสิเละ
<laughs> มันจะเละสิ จะเละตุ่มเป๊ะ
เราต้องคนนำเดี๋ยวข้าวเบื่อติดก้นหม้อ
ข้าวเบื่อติดหม้อเลย ไหม้หม้อสิ ข้าวเบื่อไหม้หม้อเลย น้ำเขียวน่ะยานางน่ะ ยานางหลาย
คนยองแห้งดี
เออ
คนคนยองอันแห้งดีนะ
ห้องนี้เอาเลยเอาหลายติ
เออพ่อครัวพ่อครัวยองให้
อืม
แห้งผู้ชายเนาะยองสามสี่บาทก็ออกแล้วของเฮาเนี่ย
เขียวเลยอำทอม เขียวอำทอม
อันนี้เป็นมึกใหญ่ใช่ไหม
บ่บ่บ่เอาตัวนี้ ตัวนี้มันตัวน้ำ แซ่บของแซ่บเลยนี่
ปลาหมึกปลาหมึกสิ
แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกอย่าเอามาใส่ได้
เออ ใส่ถุงนี่สิ
เคยกินบ่แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก
<laughs>
ปลาหมึกแห้ง อ่ะใส่น้ำสีเข้ม แซ่บเด้แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก
แซ่บได้ติ
อืม
ถ้าแท้เป็นมึกน้อยๆนะ ไม่มึกใหญ่ บุญไปเนาะ
ของหวานบ่แม่นบ่
บุญ
ผมไม่ไล่เราเอามาแต่วัดเพิ่นแจกบ่ยังเป็น
เพิ่นอันเฮ็ดหยังลงทาน
อ๋อเพิ่นเฮ็ดโรงทาน
เพิ่นเอาไปแจกตอน วัน
ลูกโดดออกไปแล้วบ่
วันศุกร์
ใส่เรียบร้อย
ใส่แล้วลูกโดด
สิกินบ่เราหาทางหาลูกโดด
เยอะนะใส่ลูกโดดเยอะๆ
ตองประแดก ประแดกตวง
ปลาแดกตวงสิ
มันคือมันคือบ่ค่อยออกในหู
หือ ออกแล้วบ่
เอ๊ะเหลือแต่ซาก
อืม หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละใกล้จะได้ชิมแล้ว
คือบ่ใส่บ่ใส่ให้เขียน
เอาไว้ใส่ที่หลังก่อนมันอ่อน
ให้เค็มใส่ทีหลังสิ
มันอ่อนเนาะ ช่วงนี้เห็ดสุกยากกับมะอึเดี๋ยวถ้าผักเดี๋ยวมะอึเห็ดสุกจักหน่อยเขาก็เอาผักซุมนี้ลงแล้วบัดนี้เด็ดตัวบัดนี้บ่ได้อันนี้
หืมเด็ดอยู่ได้สิ
แกงหน่อไม้กิมซุง
ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงแกงหน่อไม้ไผ่กิมซุง
หน่อไม้เกาหลี
อันนี้บ่
กิมซุง
เด้ <laughs> กิมซุงติเกาหลีวะ ผักอีตู่กับผักสะแงะเนี่ยกินนี่ คักขนาดน่ะ เอาไปกินกับอันผักอีตู่กินกับข้าวปุ้น
ลุงเที่ยวเจ้าขายเลยครับคุณ
ฮะ
เออกินกับผักปุ่นอะไร
อยู่กรุงเทพ
ข้าวปุ้น
กินสด
ผักสะแงะ บ้านท่าเจ้าเอิ้นหยังนี่
ผักอีแยะ
ผักอีแงะ
พนันทอยคือเขาใส่แงะ
ผักสะแงะดันทอย
ผักอีแยะผักอีตู
อืมมันจะอีบ่ติ
อืมอีเวิร์ดบ่สุภาพ
บ่สุภาพเลยติ ต้องเอิ้นผักนางตู่ผักคุณตู่
ถ้าเม็ดมันแมงลักอ่ะ
แมงลักติ
มันอย่างแก่เนาะออกฮอดดอกพุ่นน่ะ
เออ
เป็นต้นมาอีตู้ แต่เป็นเม็ดแมงลัก
อ่า ชื่อจริงแมงลักติ โอ้โพดขนาดพุ่นน่ะหม้อก็เลย พดพดพดบอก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 
แกงหน่อไม้กินเที่ยง
อืมพดบอกบอก
ป่าหลายขนาด
หลาย หน่อไม้สามน่องได้หลายขนาด
เต็มหม้อเนี่ย
ปลาหมึกก็ได้ตัดนะมันตรงนี้
ผักมาอื้ออีตูแยะลงไป
เต็มหม้ออะยะติ
เอาเราก็ค่อยซิมบาดใส่ผงนัว
ขาดบ่ได้
เอาผงนัวค่ะคุณคุณคุณ
ผงนัว
ใส่หน่อยก็แซ่บใส่หลาย
อะไรก็
ใส่หน่อย ใส่หน่อยบ่แซ่บใส่หลายยังแซ่บ
ใส่ เอ่อใส่หน่อยบ่แซ่บใส่หลายจั่งแซ่บติ
กินสองมื้อก็ยังบ่
เออเบิดเดี๋ยว
หลายบาท
ตังแบ่งแบ่งกันกิน
เรียกมาเบิดเลยแถวนี้ เรียกมาเบิดเลยแถวนี้อืม
แบ่งกันกินเอาให้สองเฒ่าอยู่บ้านของพ่อ
อืม
มาแรงจะมาส่ง ผงนัว
ไปทั่วเบิดเลยติผงนัวใส่เยอะก็อร่อย
ใส่ประมาณห้า
เต็มหม้อ
ใส่น้อยห้าบาท
บาทหมดละ ใส่ประมาณห้าบาทหมดละ
โอ้ย
ห้าบาท
ให้ยากให้มันจืด แกเต็มหม้อ
ไหนพี่ คิดให้นี่จะบอกด้วย
แกเต็มหม้อเนาะ
ต้องให้มันให้มันสมดุลกันติ
อืม
แกงเต็มหม้อนี่ให้เนาะ
พอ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 
พอพอติ
เกือบจะพี่นึง
เพิ่มความนัว
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะบ่นะ
อืม
โตคักโตแน่เนาะ
<laughs> โต๊ะคักโต๊ะแน่เลยติ <laughs> หนึ่งช้อนโต๊ะ
มันแกะหน่อไม้หมอนง่ายแล้วเนาะ
<laughs> หนึ่งช้อนโต๊ะ
หม้อนี้บ่ต่ำกว่าสามกิโลนี่
หม้อนี่บ่
อืม
หน่อไม้เต็มหนึ่งติหน่อไม้เกือบเต็ม สามหน่อ
จักหน่อ สามหน่อ
สี่สองหน่อน้อยกับหน่อยาวอีกสองเป็นสี่
สี่
สิบบาท
โอ้ยเสียงพดนี่ ใจใจ
อืม
ฮะ โอเค
ก็สิพอดีคักแท้เอาซิมมาดูคุณผัว
ว่า
ปิดฝา
ซิม
ปิดฝาจักหน่อย
อาปิดฝา
อบจังหน่อย
อบจังหน่อย
แค่ สี่
เสร็จแล้วเรียบร้อย อ่าจัดการเลยบัดนี้ใส่ใบชะพู
นี่
มีใบชะพูด้วย
ปลาหมึกปลาหมึกเป็นโตๆเลย
ไม่เอาอันนี้
เป็นตัวตัวเลยติ อันหาง
ปลาหมึก
พริกเด้
หางปลาหมึก
พริก
พริก
ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ
อ่าฝนตกพอดีเลย
อืม
ฝนตกพอดีเลย
เที่ยงพอดีเลย
เที่ยงก็เที่ยง ตกก็ตกฝนก็ดิ
ลุยไป
อ่ะลุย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 
กินตามมาต้องซื้อเนี่ย
กินนี่บ่
อืม
โอ้เพิ่นกินตามบักตองบ่นะ เป็นจั่งใด โอเคแซ่บ
แซ่บ โอเค
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บเอา ทำไมมันอ่อนมันแซ่บอยู่แล้ว
ทำไมอ่อนแซ่บอยู่แล้วดิ สิบนาทีผ่านไปแล้วค่ะ
อืมสิบนาทีประมาณนี้ละ
ประมาณสิบนาทีผ่านไปเหลือแต่เกือบเหลือห้อยถ้วย
เกือบเหลือแต่ไล่ถั่ว
เกือบเหลือแต่ไล่ถ้วย
โอ้คือว่าสิบหกนาที
สิบนาทีผ่านไปแซ่บค่ะนัว อร่อยแซ่บปลาหมึกแซ่บ แกงแซ่บปลาหมึกหน่อยนัวนะ
อืม
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีจ้า